ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกแล้วนะครับผม ถึงจะไม่มีใครดูแต่เราก็ทำไปเรื่อยนะครับผมไม่ไม่แคร์นะครับ จริงๆก็ต้องแคร์หน่อยนะครับผมทำ ดูหน่อยก็ดีครับช่วยๆกันดู ผมแค่ต้องการคนดูให้จบคลิปก็พอแล้วนะครับผมไม่เป็นไร ก็รอบนี้ก็เราก็อยู่กันในในเนื้อเรื่อง Nikke อีกเช่นเคยนะครับผมไปเรื่องในด่านในด่านหน้านะครับอ๋อจะรีบพูดไปไหนเนี่ย <coughs> ก็ เรื่องนี้ก็จะเป็นชื่อเรื่องก็คือ ข้อมูลเรื่องกระต่ายนะครับผมจะเป็นไงแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่า อืม เป็นยามบ่ายอันแสนสงบ ที่ห่างหายไปนานเลยนะเนี่ย อืม ถ้าทางอย่างนี้มันจะเกิดเรื่องขึ้นอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่เล่นเกมนี้มาก็น่าจะรู้ อืมจ้างหาได้ยาก หญิงที่ฉันจะไม่มีงานอะไร งานอะไรทำและก็ไม่มีใครมาตามตัวฉันด้วย ต้องดื่มด่ำกับโอกาสอันนี้ให้เต็ม คุณกระต่ายคะ อยู่ที่นี่เองเหรอคะเนี่ย หาเจอสักที เอออลิส ถือถุงใบใหญ่แล้ววิ่งเข้ามาหาฉัน ไงอลิสมีอะไรหรือเปล่า จะได้พักนะผมรู้รู้ท่าจะไม่ได้พักแล้วนะครับ ฉันมีเรื่องจะขอร้องหน่อยค่ะ ไปที่โรงแรมกับฉันได้ไหมคะ เอ๊ะทำไมล่ะ อยู่ๆก็โดนชวนเข้าโรงแรมสังกัดจังหวะนี้ <coughs> มีคนเชิญให้ฉันไปที่นั่นค่ะ บอกว่าเป็นแฟนตัวยงเรื่องกระต่าย และอยากให้ฉันแต่งตัวเป็นกระต่ายไปคุยกันค่ะ เพราะงั้นคุณต้องมากับฉันนะคะ ฮะแล้วทำไมฉันต้องไปด้วยล่ะ เพราะคุณคือคุณกระต่ายไงคะ ในบรรดาคนที่ฉันรู้จักอ่ะคงไม่มีใครรู้เรื่องกระต่าย ได้ดีไปกว่าคุณแล้ว อืม ก็เป็น ก็ไม่แปลกนะผม แม้จะค่อนข้างปุบปับ แต่ฉันก็ต้องแต่ฉันก็ไม่สบายใจที่จะให้อลิซไปที่โรงแรมคนเดียว อืมโอเคงั้นก็ไปกันเถอะ กันแล้วเชียวคุณต้อง ช่วยยอมช่วยฉันน่ะ รีบไปกันเถอะค่ะไม่งั้นเดี๋ยวจะสายเอา อ๋ออลิซคว้ามือฉันแล้วก็วิ่งออกไป ระวังแขนหักนะ อืมไม่เห็นมีใครเลยนะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวดี สวัสดีค่ะ คุณคือคนที่ชอบกระต่ายใช่ไหมคะ ใช่ฉันเองแหละค่ะ แล้วคนที่มาด้วยนี่คือใครเหรอ เอ่อผมเป็นผู้ปกครองของเธอนะครับ ผู้ปกครองกันเหรอคะ คุณดูหนุ่มเกินกว่าจะ มาดูแลคนอายุเท่าเธอนะ ฉันตั้งใจจะคุยกับ คุยกันแค่สองคนนะแต่ได้เมื่อคุณมาแล้วก็ช่วยไม่ได้นะคะ ถ้าอย่างนั้นอลิสคะมาคุยเรื่องกระต่ายกันเลยดีกว่าไหมคะ อืมดีเลยค่ะ น่าเดี๋ยวก่อนนะคะ ฉันเตรียมของมาด้วยค่ะ จริงเหรอคะน่าสนใจจังเลยนะ อืมอลิสวางถุงลงและเริ่มหยิบของต่างๆออกมา นี่ดีเธอเรียกอลิสมาทำไมเหรอ เธอไม่ได้บอกเหรอคะ ฉันชอบกระต่ายมากเลย นี่ตอนนี้อลิสไม่ได้ยินเราหรอกนะ เลิกแสดงก่อนก็ได้ ตีบทแตกจริงนะผมดีเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรหรอกนะ ฉันมักจะต้องสวมบทบาทต่างๆเวลาทำงานลอบสังหารก็จริงแต่ก็ไม่เคยปลอมตัวเป็นสาวกระต่ายมาก่อน เพราะงั้นแล้วก็ ฉันเลยอยากหาข้อมูลไว้ก่อนน่ะ ตั้งแต่แนวคิดไปจนถึงเรื่องที่ว่าพอใส่ชุดกระต่ายอ่าพอใส่ชุดแล้วเนี่ย มันจะส่งผล ต่อพฤติกรรมของคนใส่อย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเล็กน้อยขนาดไหนก็ต้องรู้ให้หมด อืมอินกับบทจริงๆครับผม ทุ่มเทจริงๆนะครับถ้าเป็นนักแสดงนี่ก็น่าจะตุ๊กตาทองไปเลยนะผมจังหวะนี้เนี่ยพูดเล่นนะ อืมเรียบร้อยแล้วค่ะ จู่ๆลิก็โผล่มายืนข้างข้างหน้าเรา อืม อ้าวพวกคุณสองคนสนิทกันเร็วมากเลยนะคะเนี่ย เออนั่นสินะ จริงๆก็สนิทกันนานแล้วนะครับผม ตั้งแต่ไปร่างแรกนะครับผมก็สนิทกันสนิทกันอยู่แล้วนะครับ อืมใช่เลยค่ะ ขอโทษที่ทำให้รอนะคะแต่ฉันเอาอะไรมาด้วยหลายอย่างเลยล่ะ เชิญดูให้เชิญดูได้เลยนะคะอลิซรูปหน้าจอของแท็บเล็ตที่เธอถือถืออยู่ นี่คือที่ฉันคุยกับคุณกระต่ายค่ะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เย่เลยนะผมจังหวะนี้เนี่ย ที่ขึ้นหลายอยู่บนหน้าจอก็คือบทสนทนาที่ฉันจำได้ไม่มีวันลืม คุยอะไรกันนะ นี่นี่มัน อืม แล้วก็ดูนี่สิคะ ตุ๊กตาหน้าตาเหมือนคุณกระต่ายไงคะ อืมคุณกระต่ายก็หมายถึงเรานะครับผมเผื่อใครยังไม่รู้เนาะ น่ารักสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ อะไร อ่า ยื่นแขนชูตุ๊กตาตัวหนึ่งให้เราดู ตาจริงน่ารักจังเลยนะคะ กว่าจะได้มาก็ยากเอาเรื่องอยู่นะคะเนี่ย แต่ฉันอยากให้คุณได้เห็นจริงๆค่ะ เดี๋ยวนี่ตุ๊กตานั่นน่ะ มีอย่างอื่นอีกไหมคะ มีสิคะ นี่คือรูปที่ฉันถ่ายกับคุณกระต่ายค่ะ ฉันกับดี เอ่อมองรูปอย่างพินิจ ในรูปคือฉันกับอดีตที่ยืนอยู่ข้างกัน อืม มันจะช่วยอะไรได้ไม่ได้แบบนี้นะ อืมคือว่า ใช่เลยฉันเองแหละ อืมนั่นสินะ คุณจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับคุณกระต่ายไม่ใช่เหรอคะ ฉันก็เลยจัดมาให้แล้วค่ะ อืมคนละกระต่ายแล้วครับผมจังหวะนี้เนี่ย ดีเงียบไปสักครู่หนึ่งเมื่อเธอกำลังเรียบเรียงความคิดอยู่ เอออลิส ฉันก็ชอบ อยู่กับคุณกระต่ายนะ แต่ฉันอยากรู้เรื่องของเธอมากกว่าน่ะ เอ๊ะเรื่องของฉันเหรอคะ ใช่แล้วล่ะ เธอชอบชุดชุดกระต่าย ที่ใส่อยู่มากเลยใช่ไหมล่ะ ฉันอยากรู้ว่าใส่แล้วมันรู้สึกยังไงเนี่ย อืม ถ้าอยากรู้เลยเธอต้องใส่แล้วล่ะ พูดเล่นนะแซวแซว อืม ก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีชุดในอนาคตก็ได้นะ ก็ อ่าเวลาใส่แล้วก็ขยับไปมา ก็รู้สึกเหมือนก้าวเท้าได้ง่ายขึ้น แล้วก็วิ่งได้เร็วขึ้น แล้วก็ไกลขึ้นค่ะ อันนี้น่าจะมโนไปเองนะผม ไม่เกี่ยวกันหรอกครับ แถมทุกคนยังยิ้มแย้มเวลาเห็นฉันด้วยแหละ พอได้เห็นว่าทุกคนมีความสุขเพราะฉัน ฉันก็ดีใจตามไปด้วยล่ะค่ะอี ขณะตอนนี้แค่ได้ถึง อ่า แค่ได้ถึงก็ตอนนั้นรู้สึก ก็รู้สึกตื้นตัน ตื้นตันใจแล้วล่ะค่ะ อืม ช่วยเล่าให้ฟังมากกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ อืม อันนี้สาธยาย ความคิดของเธอ ต่อแล้วกับว่าตกตกอยู่ในภวังค์ มันจะช่วยอะไรได้นะถามจริง อืมงั้นก็บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะที่มากับฉัน นะคะและเบ็ตตี้คุณกระต่ายนะครับผม อืมไม่เป็นไรงั้นก็ไว้เจอกันนะ อืมยินดีที่ได้เจอนะทั้งสองคนแล้วก็แล้วไว้เจอกัน อืม รีบเดินออกไป แล้วก็ยิ้มแก้มปริ นี่ข้อมูลแบบนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเธอจริงๆนะเหรอ อืมก็ไม่เหมือนกับที่ฉันคิดไว้ซะทีเดียวหรอกนะ แต่ก็มีประโยชน์แน่นอนอลิซมีมุมที่มุมมองที่บริสุทธิ์ แบบที่คงหาใคร หาจากใครอีกไม่ได้แล้ว เธอเป็นตัวอย่าง อ้างอิงชั้นยอดสำหรับสถานการณ์ในอนาคตเลยแหละ จะข้อมูลไปทำอะไรนะอยากรู้เหมือนกันนะ งั้นก็ดีแล้วแหละ เอาละฉันคงต้องขอตัวก่อน ดีก็ออกไปเช่นกัน แล้วความเงียบก็โรยตัว ลงมาปกคลุมทั้งโรงแรมอีกครั้ง อืม ก็ยาวอยู่นะครับผมตอนแรกนึกว่าจะสั้นๆ ก็เป็นไงก็บอกกับเรื่องข้อมูลเรื่องกระต่าย ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมคลิปนี้ก็พูดผิดอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับช่องเรา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ